สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นสำคัญสำคัญกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบน่าสนใจมากๆเกี่ยวกับสถานการณ์ในยูเครน ซึ่งก็กระทบไปทั่วเลยนะคะ เรื่องหลักๆ วันนี้ก็คือการที่สหราชอาณาจักรหรือ UK เนี่ยเขาตัดสินใจเร่งส่งมอบขีปนาวุธรถใหญ่มากๆเลยนะคะ ตั้ง 5,000 ลูกให้กับยูเครนถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ค่ะ คำถามที่ตามมาก็คือ เอ๊ะ ทำไมต้องเร่งด่วนขนาดนี้ มันมีอะไรอยู่เบื้องหลัง แล้วมันจะส่งผลกระทบยังไงต่อไปบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองคุยข้อมูลทำความเข้าใจเรื่องนี้กันค่ะ เริ่มกันที่ตัวอาวุธก่อนเลยดีไหมคะ 5,000 ลูกนี่คือเยอะมากนะคะ แล้วยังเจาะจงเป็นรุ่น Star Streak กับ Martlet ด้วย เหมือนไม่ใช่แค่ให้เยอะๆ แต่เน้นของดีมีคุณภาพ มันพิเศษยังไงคะสองรุ่นนี้
ครับ คือทั้ง Star Streak แล้วก็ Martlet เนี่ย มันเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบพกพาหรือที่เรียกกันว่า MANPADS นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างทันสมัย แต่จุดเด่นจริง ๆ เลยเนี่ยที่ทำให้เขาเลือกมาในสถานการณ์นี้ ก็คือเรื่องความเร็วครับ บางรุ่นนี่เร็วกว่าเสียงถึง 3 เท่าเลย
โห3เท่าของเสียง คือในสนามรบยุคนี้ที่มีทั้งโดรน มีทั้งขีปนาวุธเยอะแยะไปหมดเนี่ย ความเร็วขนาดนี้มันช่วยได้ยังไงบ้างคะ
ช่วยได้เยอะมากครับ ความเร็วสูงระดับนี้เนี่ย มันหมายความว่าระบบพวกนี้สามารถเข้าสกัดกั้นเป้าหมายที่เคลื่อนที่เร็วมากๆได้ดีเยี่ยมเลยครับ โดยเฉพาะภัยคุกคามใหม่ๆ อย่างพวกโดรนความเร็วสูง หรือว่าขีปนาวุธร่อนที่บินต่ำๆเลียดพื้น พวกนี้บางทีมันรอดระบบป้องกันเดิมๆไปได้ง่าย ๆ นะครับ การมีอาวุธที่มันตอบสนองได้เร็วมากๆ ก่อนที่ภัยคุกคามจะไปถึงเป้าหมายสำคัญอย่างพวกโรงไฟฟ้า หรือเขตชุมชนเนี่ย อันนี้ถือว่าสำคัญสุดๆสำหรับยูเครนตอนนี้เลยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แสดงว่าการเลือก 2 รุ่นนี้มาก็คือเป็นการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างตรงจุดมากๆเลย เพื่อรับมือกับภัยคุกคามแบบใหม่ๆ ที่ยูเครนเจออยู่ใช่ไหมคะ แล้วที่บอกว่าแพ็กเกจนี้ไม่ได้มีแค่ตัวจรวดแต่มาครบชุดเลย อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ
ใช่ครับครับ จุดนี้สำคัญมาก มันสะท้อนว่าเขาตั้งใจจะให้มากกว่าแค่ตัวอาวุธนะครับ คือไม่ได้ให้แค่หัวรบ แต่มาพร้อมกับอะไหล่ ระบบเรดาร์ภาคพื้นดินที่ต้องใช้คู่กัน ถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็พวกอุปกรณ์สนับสนุนอื่นๆอีก พูดง่ายๆก็คือให้มาทั้งระบบเลยครับ เพื่อยูเครนเอาไปใช้งานจริงในสนามรบได้แบบต่อเนื่อง ยั่งยืน เหมือนให้เบ็ดตกปลา ไม่ใช่ให้แค่ปลานะครับ
อืม เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ เป็นการสนับสนุนที่มองไปข้างหน้าจริง ๆ ให้เครื่องมือที่ใช่ แล้วก็ทำให้แน่ใจว่าใช้ได้จริงด้วย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าจับตามากขึ้นไปอีกก็คือ ความเร่งด่วนเนี่ยแหละค่ะ การที่ต้องส่งมอบล่วงหน้ากำหนดเดิมหลายเดือนขนาดนี้ มันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆแน่ ๆ อะไรคือตัวเร่งคะ
ครับ ตรงนี้มีสัญญาณที่ชัดเจนและก็น่ากังวลเหมือนกันครับ คือมีแหล่งข่าวระดับสูงในกระทรวงกลาโหมของ UK เขาให้ข้อมูลมาว่าความเร่งด่วนเนี่ยมันเป็นผลโดยตรงเลยจากการประเมินข้อมูลข่าวกรองล่าสุด ที่ชี้ว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก ๆ ที่รัสเซียกำลังเตรียมจะเปิดฉากโจมตีทางอากาศระลอกใหญ่ ในช่วงฤดูหนาวที่จะถึงนี้ครับ ที่เขาเรียกว่า Winter Campaign
Winter Campaign การโจมตีช่วงฤดูหนาวที่เขาคาดกันเนี่ย มันมีลักษณะเฉพาะเจาะจงไหมคะว่าจะเน้นไปที่อะไรเป็นพิเศษ
ครับข้อมูลชี้ว่าจะเน้นใช้โดรนกับขีปนาวุธรั่นจำนวนมาก ๆ เลยครับ โจมตีไปที่โครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะระบบพลังงานเพื่อสร้างความเดือดร้อน กดดันยูเครนหนัก ๆ ในช่วงที่อากาศแย่ ๆ นะครับ แล้วก็รวมถึงการโจมตีเมืองใหญ่ ๆ อย่างเคียฟ โอเดสซาด้วย เพื่อบั่นทอนกำลังใจสร้างความวุ่นวาย
อ๋อค่ะ พอเราเชื่อมโยงข้อมูลข่าวกรองเรื่อง Winter Campaign เข้ากับการเร่งส่งมอบขีปนาวุธความเร็วสูงพวกนี้ ภาพมันก็ชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ เหมือนกับการแข่งกับเวลาจริง ๆ รีบเสริมเกราะป้องกันภัยทางอากาศให้ยูเครนก่อนที่พายุการโจมตีลูกใหญ่ที่เขาคาดว่าจะมาถึงจริง ๆ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการพยายามติดเกราะที่แข็งแรงที่สุด แล้วก็เหมาะสมที่สุด เท่าที่จะทำได้ให้กับยูเครน เพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่คาดว่าจะรุนแรงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยครับ ยิ่งช่วงฤดูหนาวนี่เป็นช่วงเปราะบาง การปกป้องโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานยิ่งสำคัญมากๆครับ
แล้วความคืบหน้าในการส่งมอบตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ เห็นว่าเร็วมากๆเลย
เร็วแบบน่าทึ่งเลยครับ ณ วันที่เขาประกาศข่าวใหญ่นี่ มีรายงานว่าส่งไปแล้วมากกว่า 1,000 ลูกนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะทยอยส่งให้ครบ 5,000 ลูกภายในสิ้นปีนี้เลย อันนี้สะท้อนความเร่งด่วนแล้วก็ความมุ่งมั่นจริง ๆ ครับ
ปี 2025 ขึ้นมาตั้ง 30%กว่าๆด้วย ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับท่าที แล้วก็ยุทธศาสตร์ของรัฐบาล UK ชุดปัจจุบัน ภายใต้การนำของนายกคริสตาเมอร์ได้บ้างคะ
ครับ ตัวเลข 30%นี่ถือว่าเป็นการเพิ่มที่เยอะมากๆนะครับ แล้วข้อมูลก็ระบุชัดเจนเลยว่างบประมาณก้อนใหญ่ที่เพิ่มมาเนี่ยถูกจัดสรรโดยตรงเลยเพื่อสนับสนุนการผลิตการจัดส่งขีปนาวุธในแพ็กเกจเร่งด่วนล็อตนี้โดยเฉพาะเลยครับ มันไม่ใช่แค่การช่วยเหลือแบบปกติ แต่มันเป็นการปรับเปลี่ยนลำดับความสำคัญครั้งใหญ่ของนโยบายกลาโหมเลย แสดงถึงท่าทีที่แบบแข็งกร้าวขึ้นแน่วแน่มากขึ้นอย่างชัดเจนของรัฐบาลสตาร์เมอร์ต่อสถานการณ์ในยูเครนครับ
ท่าทีที่แข็งกร้าวขึ้นนี่มันสะท้อนออกมาแค่ตัวเลขงบประมาณ หรือว่ามีสัญญาณอื่น ๆ ประกอบด้วยไหมคะ
ชัดเจนทั้งการกระทำแล้วก็คำพูดเลยครับ คำพูดของสตาร์เมอร์เองก็ย้ำจุดยืนนี้นะครับ อย่างเช่นที่บอกว่าเราจะไม่ยอมให้ยูเครนยืนหยัดเพียงลำพัง หรืออังกฤษจะยืนอยู่เคียงข้างพวกเขาในทุกฤดูกาลอะไรแบบนี้ ถ้อยแถลงเหล่านี้ประกอบกับการผลักดันงบก้อนโตเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ส่งไปถึงรัสเซียแล้วก็พันธมิตรอย่างชัดเจนเลยครับว่า UK เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากๆ
แล้วการส่งสัญญาณนี้อังกฤษเขาทำแค่ในประเทศตัวเอง หรือว่าพยายามดึงพันธมิตรอื่น ๆ เข้ามาด้วยไหมคะ เห็นว่ามีการประชุมสำคัญก่อนจะประกาศข่าวนี้ด้วย
ใช่ครับ มีการเคลื่อนไหวในเวทีระหว่างประเทศชัดเจนเลย มีการจัดประชุมที่เขาเรียกว่า Coalition of the Willing ที่ลอนดอน ซึ่งน่าสนใจว่าจัดขึ้นก่อนหน้าที่จะประกาศข่าวใหญ่เรื่องขีปนาวุธนี่แค่วันเดียวเองครับ
โห ประชุมก่อนประกาศวันเดียวเลย แสดงว่ามีการประสานงานกันพอสมควรเลยนะคะ แล้วเป้าหมายของการประชุมนี้คืออะไรเหรอคะ
ดูเหมือนว่าสตาร์เมอร์เขาใช้เวทีนี้ผลักดันให้ชาติพันธมิตรอื่น ๆ ทั้งในยุโรป ทั้งนาโต้เนี่ย ยกระดับการสนับสนุนยูเครนขึ้นไปอีกขั้นนะครับ ที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ไม่ใช่แค่ขอความช่วยเหลือเพิ่มแบบทั่วไป แต่มีรายงานว่ามีการผลักดันให้พิจารณาเรื่องอาวุธระยะไกลให้กับยูเครนด้วยครับ
อาวุธระยะไกล ประเด็นนี้ ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ การผลักดันเรื่องนี้อาจจะถูกตีความไปได้หลายอย่าง อาจจะทำให้กังวลเรื่องการขยายขอบเขตความขัดแย้งได้นะคะ
แน่นอนครับ เป็นประเด็นที่ต้องระวังมาก ๆ แต่ตรรกะที่ทาง UK เขาพยายามนำเสนอก็คือ การป้องกันที่ดีที่สุดเนี่ย บางทีมันอาจจะต้องมีความสามารถในการตอบโต้เพื่อป้องปรามแต่เนิ่นๆด้วย ไม่ใช่แค่ตั้งรับอย่างเดียว ซึ่งอาจจะรวมถึงความสามารถในการโจมตีแหล่งที่มาของภัยคุกคาม อย่างเช่น คลังอาวุธ หรือเส้นทางลำเลียงที่อยู่นอกยูเครน ถ้ามันจำเป็นจริง ๆ นะครับ เพื่อลดศักยภาพการโจมตีของรัสเซียตั้งแต่ต้นทาง ถึงแม้จะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับ แต่ก็มีรายงานว่าฝรั่งเศสกับโปแลนด์เขาก็กำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่เหมือนกันครับ
Shadow ซึ่งเป็นอาวุธเชิงรุก มีพิสัยไกลให้ยูเครนอย่างต่อเนื่องด้วย การทำสองอย่างนี้คู่กันไป มันสะท้อนยุทธศาสตร์อะไรของ UK คะ
ครับ จุดนี้คือหัวใจสำคัญเลยที่เรียกว่า ยุทธศาสตร์สองขาหรือ two prong approach ของอังกฤษชัดเจนมากครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยเร่งเสริมเกราะป้องกันภัยทางอากาศให้แข็งแกร่งสุดๆ ด้วย Star Streak กับ Martlet แต่อีกด้านหนึ่งก็ยังคงมอบดาบที่คมกริบอย่าง Storm Shadow ให้ยูเครนด้วยครับ
Storm Shadow นี่คือขีปนาวุธร่อนที่ยิงจากอากาศสู่พื้นพิสัยไกลๆ มีคุณสมบัติล่องหนที่เคยสร้างความเสียหายให้เป้าหมายสำคัญของรัสเซียมาแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มีพิสัยทำการไกลกว่า 250 กิโลเมตร แล้วก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่า มีประสิทธิภาพในการโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของรัสเซีย ทั้งในพื้นที่ยึดครอง หรือแม้แต่บริเวณใกล้ ๆ ชายแดน การที่เขายังคงสนับสนุน Storm Shadow ควบคู่ไปกับการเสริมระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ย มันก็เลยเป็นการรักษาสมดุลนะครับทำให้ยูเครนยังคงมีความสามารถในการตอบโต้กดดันรัสเซียได้ รักษาขวัญกำลังใจ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นทางยุทธวิธีในสนามรบด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ คือสร้างทั้งโล่ที่แข็งแกร่ง แล้วก็ยังให้ดาบที่ใช้ตอบโต้ได้ด้วย โอเคค่ะ ทีนี้มาดูผลกระทบ แล้วก็เสียงตอบรับจากฝ่ายต่างๆ กันบ้าง การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ขนาดนี้ ย่อมสร้างแรงกระเพื่อมแน่นอน เริ่มจากฝั่งยูเครนก่อนเลยค่ะ ปฏิกิริยาเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ฝั่งยูเครนก็แสดงความขอบคุณอย่างสูงเลยครับ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวชัดเจนเลยว่าการสนับสนุนนี้จะช่วยชีวิตพลเรือนหลายพันคน และก็ย้ำว่าเป้าหมายคือการป้องกันตัวเอง ขณะที่โฆษกกองทัพก็ยืนยันครับว่า การได้รับระบบนี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในแนวรบด้านเหนือกับตะวันออกที่กำลังเผชิญการโจมตีหนักๆอยู่
มีข้อมูลน่าสนใจด้วยว่า ทหารยูเครนเขาเริ่มฝึกใช้ระบบนี้ตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมแล้ว
ใช่ครับ ข้อมูลนี้สะท้อนการประสานงานที่ใกล้ชิด และก็การเตรียมการล่วงหน้าที่ดีมากๆ ระหว่าง 2 ประเทศ เพื่อให้แน่ใจว่าพออาวุธมาถึงปุ๊บ ก็สามารถนำไปใช้งานได้ทันทีเลยครับ
แล้วมุมมองจากนักวิเคราะห์ภายนอกล่ะคะ อย่างสถาบัน RUSI ซึ่งเป็น think tank ด้านความมั่นคงชั้นนำของอังกฤษเอง เขามองเรื่องนี้ว่าสำคัญแค่ไหนคะ
ครับ RUSI หรือ Royal United Services Institute เนี่ยเขาให้ทัศนะที่น่าสนใจมากครับ เขาวิเคราะห์ว่าการส่งมอบขีปนาวุธล็อตใหญ่เนี่ยมีศักยภาพที่เปลี่ยนสมดุลของสงครามในมิติป้องกันภัยทางอากาศได้เลยทีเดียวครับ RUSI ชี้ว่าบทบาทของ UK เนี่ยสำคัญมาก ในการช่วยพยุงขีดความสามารถด้านนี้ของยูเครน ซึ่งก็จะช่วยลดภาระแล้วก็ความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเมืองต่างๆ ลงได้อย่างมากเลยครับ
ถึงขั้นเปลี่ยนสมดุลเลยเหรอคะ มีเหตุผลอะไรมาสนับสนุนมุมมองนี้คะ
ครับ RUSI อธิบายว่าระบบ Star Streak กับ Martlet เนี่ยมันมีจุดเด่นในการรับมือกับเป้าหมายที่บินต่ำแล้วก็เร็ว ซึ่งอาจจะเป็นช่องว่างของระบบอื่น ๆ ที่มีอยู่เดิม นอกจากนี้เนี่ยการได้รับระบบจาก UK ยังช่วยลดการพึ่งพาระบบบางอย่างจากสหรัฐทำให้ยูเครนมีความหลากหลายของระบบป้องกันภัยทางอากาศมากขึ้น เพิ่มความยืดหยุ่นในการรับมือกับภัยคุกคามที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ ด้วยครับ
ฟังดูเป็นการเสริมกำลังที่สำคัญแล้วก็ตรงจุดจริง ๆ ค่ะ ทีนี้พลิกมาดูฝั่งรัสเซียบ้าง แน่นอนว่าต้องไม่พอใจแน่ ๆ ปฏิกิริยาเขาเป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรมากกว่าแค่คำประณามเฉยๆไหมคะ
ครับ ปฏิกิริยาก็รุนแรงกำพาดเลยครับ กระทรวงต่างประเทศรัสเซียออกมาประณามทันที เรียกการกระทำนี้ว่าเป็นการยั่วยุทางทหารโดยเจตนา แล้วก็ขู่ว่าจะมีการตอบโต้อย่างแน่นอน ถ้าพบว่าอาวุธเหล่านี้ถูกใช้โจมตีดินแดนรัสเซีย แต่สิ่งที่น่ากังวลกว่านั้นคือการใช้ถ้อยคำที่มันแข็งกร้าวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
แข็งกร้าวขึ้นยังไงคะ มีอะไรที่น่ากังวลเป็นพิเศษไหม
มีการใช้คำพูด อย่างเช่น อังกฤษกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่อันตราย ซึ่งอาจนำไปสู่การเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างรัสเซียกับนาโต อันนี้ถือเป็นคำเตือนที่แรงมากนะครับ นอกจากคำพูดแล้วเนี่ยยังมีรายงานจากสื่อรัสเซียเองที่อ้างแหล่งข่าวจากกระทรวงกลาโหมเขาว่า กองทัพกำลังติดตามเส้นทางลำเลียงอาวุธล็อตนี้อย่างใกล้ชิด แล้วก็พร้อมที่ใช้มาตรการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ ควบคู่ไปกับการซ้อมรบใกล้ชายแดนตะวันตกด้วย ซึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณความไม่พอใจ แล้วก็อาจจะเป็นการเตรียมพร้อมตอบโต้จริง ๆ ก็ได้ครับทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นชัดเจนเลย
น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ การตอบโต้จากรัสเซียจะเป็นรูปแบบไหนเนี่ยยังต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย แล้วถ้ามองกลับมาที่อังกฤษเองล่ะคะ เสียงในประเทศเขาว่ายังไงบ้าง ประชาชนเขาสนับสนุนเรื่องนี้ไหมคะ
ก็มีความเห็นหลากหลายครับ ฝ่ายที่สนับสนุนก็มองว่านี่เป็นการแสดงบทบาทผู้นำที่สำคัญของ UK แล้วก็จำเป็นต่อเสถียรภาพของยุโรป แต่ก็มีเสียงที่กังวลเรื่องภาระทางเศรษฐกิจ ความเสี่ยงที่จะถูกดึงเข้าไปในความขัดแย้งมากขึ้นเหมือนกัน อย่างไรก็ตามนะครับ ผลสำรวจก็ชี้ว่าเสียงส่วนใหญ่ประมาณ 62%ยังคงสนับสนุนการช่วยเหลือยูเครนอยู่ โดยให้เหตุผลเรื่องการปกป้องประชาธิปไตย แล้วก็มองว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามครับ
สรุปแล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือการตัดสินใจครั้งสำคัญของ UK ที่จะเร่งส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศประสิทธิภาพสูงล็อตใหญ่ให้ยูเครน การตัดสินใจนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลข่าวกรองเรื่องภัยคุกคามในฤดูหนาว ได้รับการสนับสนุนเต็มที่ทั้งงบประมาณการทูต แล้วก็ดำเนินควบคู่ไปกับการคงศักยภาพเชิงรุกด้วย Storm Shadow ทั้งหมดนี้คือการส่งสัญญาณทางยุทธศาสตร์และการเมืองที่ชัดเจนมากๆไปทั่วโลกเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เป็นการแสดงจุดยืนที่แข็งขันของรัฐบาลสตาร์เมอร์ ทั้งต่อรัสเซีย ต่อพันธมิตร แล้วก็ต่อสาธารณชนในประเทศด้วย คำกล่าวที่ยกระดับเรื่องนี้เป็นประเด็นเชิงอุดมการณ์ว่า เป็นการสู้เพื่อเสรีภาพในยุโรปเนี่ย ก็ยิ่งตอกย้ำความสำคัญ แล้วก็ความมุ่งมั่นนี้เข้าไปอีกครับ
เอาละค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มีประเด็นไหนที่น่าจะชวนให้เราขบคิด หรือว่าต้องจับตาดูเป็นพิเศษต่อไปไหมคะ
ครับ มีคำถามสำคัญอยู่ 2 ประเด็นครับ ที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน ซึ่งน่าจะชวนให้เราติดตามแล้วก็ขบคิดกันต่อได้นะครับ
น่าสนใจค่ะ เชิญเลยค่ะ
ประเด็นแรกเลยคือ ยุทธศาสตร์เกราะและดาบของ UK ที่เราคุยกันไป คือทุ่มสุดตัวเสริมเกราะป้องกันภัยทางอากาศ แต่ก็ยังคงมอบดาบอย่าง Storm Shadow ให้ด้วยเนี่ย มันกำลังบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ขั้นต่อไปของยูเครน แล้วก็พันธมิตรตะวันตกหรือเปล่า นี่เป็นแค่การเตรียมพร้อมสำหรับการตั้งรับอย่างเต็มที่ หรือว่าเป็นการปูทางไปสู่สถานการณ์ที่มันซับซ้อนกว่านั้น ที่ต้องการทั้งความสามารถในการป้องกันแล้วก็ตอบโต้ที่ทรงพลัง
นั่นสินะคะ การเสริมทั้งโล่ทั้งดาบไปพร้อมๆกัน อาจจะมีความหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งกว่าแค่การป้องกันตัวจริง ๆ ก็ได้
ครับ แล้วคำถามที่ 2 ในทางกลับกัน รัสเซียซึ่งแสดงท่าทีแข็งกร้าว แล้วก็ขู่จะใช้มาตรการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์เนี่ย จะมีการกระทำที่เป็นรูปธรรมยังไงต่อไป นอกเหนือจากการประณามการซ้อมรบ การที่ยูเครนมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแบบนี้ จะผลักดันให้รัสเซียต้องปรับยุทธวิธีการโจมตี หรือว่าจะเลือกตอบโต้ในรูปแบบอื่นที่อาจจะยกระดับความขัดแย้งไปสู่จุดที่อันตรายยิ่งขึ้นหรือเปล่า
เป็นสองคำถามใหญ่ที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ และแน่นอนว่ายังไม่มีคำตอบง่าย ๆ เลยนะคะ คงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดต่อไป ว่าสมการความขัดแย้งที่ซับซ้อนนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางไหน ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกแล้วก็การวิเคราะห์ที่ทำให้เราเห็นภาพรวมของสถานการณ์นี้ชัดเจนขึ้นมากในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับฟังการเจาะลึกประเด็นร้อนในวันนี้กันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจอื่น ๆ กับเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ